รีมูลเรคคอร์ด
ออดิโอ มิกซ์ซาวด์
นิยายเสียงอ่านโดยนายตัววอ แสงส่องพงไพรโดยเนมริส แสงส่องพงไพรนิยายของเนมริสให้เสียงบรรยายโดยนายตัววอ เนมริสเป็นรุ่นน้องผมตั้งแต่สมัยประถม ด้วยรุ่นน้องคนนี้ชอบอ่านนิยายแนวสืบสวนสยองขวัญ ผมณตอนนี้คิดจะทำนิยายเสียงอ่าน ผมจึงให้รุ่นน้องคนนี้เขียนนิยายเรื่องนี้ขึ้นมา ในชื่อเรื่องแสงส่องพงไพรซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นรับฟังได้ช่องรีโมท9417 ทาง YouTube แห่งนี้ แสงส่องพงไพร เป็นเรื่องราวของทิศเอกชัยสมพงษ์ชายหนุ่มอายุ 28 ปี เขานั้นทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศเขาถูกสั่งย้ายมาอยู่ต่างจังหวัด เนื่องจากสภาวะโรคโควิด -19 สาขาหลักจึงจำเป็นต้องย้ายเขาไปสาขาย่อยที่ต่างจังหวัด จังหวัดที่ทิศไปอยู่นั้นอยู่ในโซนอีสานใต้ พอมาถึงบริษัทที่สาขาย่อย ช่วงบ่ายวันนั้น ทิศนั้นเดินเข้าไปแผนกต้อนรับ พร้อมยื่นใบส่งตัวให้พนักงานทันใดนั้นมีเสียงเรียกชื่อเขามาจากไกลๆ ทิศหันหลังไปทางต้นเสียง เจอกับยายคนหนึ่งที่กำลังโบกมือเรียกเขา เรียกผมหรือครับยาย ใช่ เธอคือทิศที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ใช่ไหม ใช่ครับยาย ผมเพิ่งย้ายมาใหม่ครับ ผมขอตัวก่อนนะครับยาย เอ๊ะ ยายรู้จักชื่อเราได้ยังไง เชิญทางนี้ครับ จะพาไปพบกับหัวหน้างานกับทีมงานก่อนนะครับ หลังจากนั้นไปเจอกับหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน แล้วพนักงานต้อนรับนั้น พาทิศไปยังห้องพัก โดยที่ห้องพักของเขานั้นอยู่ไม่ไกลจากบริษัทมาก ห้องพักนั้นเป็นตึก4ชั้น ทิศนั้นอยู่ชั้น 3 ห้อง 334 เป็นห้องไม่ใหญ่มาก แต่จุคนได้ประมาณ 6 คน ทิศเก็บสัมภาระจัดเก็บห้องจนถึงหัวค่ำขณะที่ทิศนั้นเดินลงบันได มีเงาดำที่จ้องเขาอยู่ พอกลับมาถึงห้องปรากฏว่าห้องนั้นไม่ได้ล็อก ทิศนั้นรีบเข้ามาเช็คของมีค่าโดยเร็ว แต่ก็ไม่มีอะไรหาย แต่สิ่งที่เขาได้เจอ นั่นคือ กระดาษโน้ตที่แปะอยู่กระเป๋าโน้ตบุ๊กเขียนว่า รีบหนีไปจากที่นี่ ใครแอบเข้ามาเล่นพี่เลนเนี่ย